คุณจ้าพี่น้องดอกว่าไงจ้ะ
เกิดเองโดยธรรมชาติ
ดอกว่าไงแล้วเนาะ
ดอกใหญ่ขนาดเลย สวยด้วย
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้บ่าวต้อม All New Channel แหน่เด้อจ้าพี่น้อง แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเหือนำเด้อจ้า
สวัสดีครับพี่น้อง พามาเก็บเห็ดปาล์มอีกเช่นเคยพี่น้อง เอาเลยเก็บเลยไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงสลุงเอ้ย บายโลด
ดอกสวยๆจ้ะพี่น้อง
นี่ เห็ดปาล์มหน้าแรงพี่น้อง ปลอดสารพิษพี่น้องเอ้ย ปลอดสารพิษนะลุง
จ้ะ
ดอกสวย กองข้างหน้าบ่ต้อมเห็น บานหมดเลยสลุงเลย
จะได้ขนาดเนาะเราบ่ได้มาเนาะ
แต่ได้เฮาไม่ได้มา อือฮึ
โอ้ยเสียดายบานหมดเลยห้างเต็มกองเลย
ลงเสียเหรอ้
โอ ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย เสียดายบานหมดเลยเนาะบ่ต้อมเนาะ
ดูดิโอ้ยเอาไม่ได้เลย
มีแน่
ไม่มีเลย โอ้ยเสียดายดิ นี่ก็เอาไม่ได้
เอาได้ปะ
เอาไม่ได้เอาไม่ได้
พี่พี่เอาที่เอาได้อะพี่
โอ้
พี่บ่ต้อมพี่
เดี๋ยวเขาต้องโดนนี่ดิได้ดอกนี้
เอาขาได้ไหม
เอาไม่ได้เลยโอ้ได้สองดอก
เด้ว่าแต่บ่มี
แกงแซ่บๆคือเก่าพี่น้องไง
ใส่ผักใส่คมๆเนาะ มีอีกอยู่ปะเรื่องเรื่องบ่ต้อง
ไม่มีแล้ว
เนี่ยดอก พี่พี่พี่ นี่นะ
นี่
อืม
ดอกเดียวนี่สลุง
ฮะดีดอกน้อยฮะดี เนี่ยอันนี้รุด นี่ดิ
เอาไม่ได้ขานี่ก็เอาไม่ได้เลย
โอ้เสียดายเนาะบ่ต้อมเนาะ
โอ้เอาไม่ได้จักดอกเลย
เห็นหนาแรงเป็นเป็นมินิจ้าพี่น้อง
นี่
มีเนี่ย เสียดายขนาดเลย
นี่เอานี่นี่
พี่ให้จุ่มเนี่ย
ทีแรกผมจะตัดไม่ตัดเลยพี่น้องตัดบ้านทีเดียวเลย นี่ดอกนึงสลง
เนี่ยเอาได้ปะ
เอาดอกเอาได้
เนี่ยเนี่ยเนี่ยบะต๊อก
นี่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 เอานี่ก่อนตามมาก่อน
เอาได้ปะ
ไม่เอาดอกใหญ่นะสลุง
เสียดายนะโอ้ยเน่ามันบานมันดอกบ่ต้อมเหี่ยวหมด เหี่ยวแดดนี่แหละจ้ะพี่น้อง
เหยียบน้ำ
มีแล้ว
อู้เหยียบน้ำสลุ
ออกปะ บ่ใส่เกิบเนาะใส่เกิบบด เสียดายขนาดจ้ะพี่น้อง เสียดายเสียดายโอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
นั่นนั่น
ไม่เอาเลย ได้ขนาด
เอาโลดขานั่นก็ได้โอ้ยกินแซ่บคือเก่าบ่ต้อมเอ้ย
ลมเสียเลย อย่างนี้ เห็นแล้วเสียดายของ
นะ เสียดายสาวลุงก็ยังเสียดาย
เราก็สวย
คือบ่แตด
ตัดแล้วรีบไปหากองใหม่ มันไม่ได้
เฮ็ดนาแรงเนาะบ่ต้อง มีอีกบ่ตัวนี้ เอาได้นะเอาดีขาน้ำนะ
เอาไม่ได้เอาไม่ได้
เอาบ่ได้เลยบ่
หมด
เสียดายขนาดจ้ะ
แบบนี้
เน่าเนาะ
อือหือ จับลงไวๆเลยเด้อ
หมดโอ้ยหมดเต็มเลยจ้ะพี่น้องเนี่ย
หมดขนาด
จุ่มเนี่ย บ่ต้อง เบิ่งจุ่มนี่นะพี่น้อง
เด็ดอย่างนี้เลยพี่น้อง ทนมดกัดหน่อย
หมดก็หมดเนาะ
สวยๆ เก็บมาทั้งยวงแล้วสลุง
จ้า
สวยงามมาก
ข้างล่างเนี่ยเริ่มลูกขาวๆไปแว่ยังไม่กิน
อืม
บ่มีฮะเด้โอ้ยเสียดายเน่าหมดจ้ะพี่น้อง เอาบ่ได้เลยบ่ต้อมเอาได้ปะ
ได้ดอกเดียว ได้ดอกเดียว ไปตรงหน้า
เต็มกอง ใส่บานมันเนาะ
ไม่งั้นเกือบ
อืมบ่ต้อมเพิ่นบ่เห็น
บ่เห็นโอ้เหยียบสะเละเลย ไก่กระดินเนาะ
พุ่นนะทางคาฮะ
อืม
เบิ่งจ้าพี่น้องดอกบ่ไงจ้ะ
เกิดเองโดยธรรมชาติ
ดอกบ่ไงแล้วเนาะ
ดอกใหญ่ขนาดเลย ไปหาต่อ
จักดอกบ่ตอม
สองดอก
เฮ้ยเสียดายจ้ะพี่น้อง แต่ละ
สวยขนาดเลยเนาะ
จ้าสวย
สองดอก สะดุ้งเดินเลยโอ้ยดอกยังสวยอยู่เลย ไป
จุ่มเลยจ้ะพี่น้อง เอาได้อยู่บ่เนี่ย อืม เห็ดก็ได้ หางกระเดะกระเด้งได้เอาดิโอ้ดอกน้อยบ่ต้อง
นี่
เอาได้เห็นปะ
ได้อยู่
ยังขาวอยู่จ้ะ
ขาก็ต้องเอาพี่น้องเห็ดหน้าแรงเนาะสลุง
เมื่อกี้เนี่ยเอาอะไรนะพลเอ้ย กองเมื่อกี้นี่นะ
เละ อยากเละจัดพี่น้อง
อย่างเละอยากเหี่ยวสิเราโอ้ยอยากเหี่ยวก็อยากเละจัดว่าซะนะ
ยังไง อยากเหี่ยว โอ้ย ก็พูดผิดเลยเนาะ
<laughs>
เหี่ยวนี่ แบกเก็บแบบนี้เอาเลยพี่น้อง
หลายดอกอยู่เลยเนาะจุ่มนี่เนาะ
ตรงนี้หลายอยู่ แต่หากินยากเนาะลุง
หากินยากจ้ะ เพราะหน้าแรงจ้ะพี่น้องจ้ะ อืมตกเลยได้หันดอกเล็กเห็นไหม
นี่เหรอ
ได้หลายคือเก่าเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้สิเฮ็ดเมนูแกงสุพี่สุน้องกินจ้ะมื้อนี้ ไปหาต่อก่อน นี่จ้ะพี่น้องดอกเนี่ย
วันนี้ได้น้อยเนาะสลง มันแรง
ก็พอก็พอกินนี่ละจ้า
มันแรงมัน มันแห้งแรงจัด
จ้ะแห้งแรงจัดจ้ะบ่ต้อง
ฝนไม่ตกเลยมีแต่หนาวพี่น้อง
อากาศหนาวด้วยจ้ะ
ใครว่า ใครว่าภาคใต้ไม่หนาวอย่าไปเชื่อพี่น้อง
<laughs> ปานอีสานเนาะหนาวปานอีสาน
ถาม <laughs> ถามบ่าวต้อมได้เลย
เวลาแดดออกปัดฮ้อนฮ้อนอ่ะบ่ต้อง
หนาวจริง จ้ะ อากาศเปลี่ยนหมดแล้ว
เต็กกว่าบ้านเฮาบ่
แต่กูบ้านเฮาอีก ดอกสวย อืม พออยู่พอกินคือเก่าแล้วเนี่ยเนาะ
จ้ะ ดอกนี้จ้ะ โอ้ยเสียดายจ้ะพี่น้อง เฮ็ดหน้าแรงเป็นจังซี่ละจ้ะ สองไข่จ้ะ
ได้สี่ตัวแล้วสรุป ห้าตัว
มึงพี่น้อง
หาเห็ดแต่เจอด้วงพี่น้อง
<laughs> หาเห็ดเจอด้วง เอาด้วงเนาะไว้เห็ด
ถ่าย ถ่ายเรียกน้ำย่อยให้พี่น้องเบิ่งก่อน เดี๋ยวมีเวลา
มันบ่ค่อยมีแหละจักเป็นบ่หรือบ่เป็น
เดี๋ยวมีเวลาเราค่อยไปหาขุดด้วงเนาะ
โอ้ย จ้ะ
โอ้อันนี้เป็นแมงคามเลยพี่น้อง
เป็นแมงคามนะจ๊ะพี่น้อง
อันเนี้ย
ว้าย
นี่เป็นตัวด้วงอย่างนี้พี่น้อง ตัวละห้าบาทเลยนะพี่น้อง ตัวแบบนี้
เบิ่ง <laughs> บ่ได้ใส่ถุงมือ
แดงๆ ตัวแดงๆแบบนี้ ห้าบาทเนาะสลุง
จ้ะ มันเป็นแมงคาม เอาไปตำแจ่วแซ่บๆจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็ทอดแซ่บ
ทอดแซ่บขนาดเนาะ
ตัดก้นเนาะ อันนี้ข้าวบ่อนี่ที่ใส่ออกน้อยเนี่ย มือดำปะปื้อเลยจ้ะพี่น้อง เนี่ย
แกะพี่น้องเลย
จักเป็นบ่เป็นเลยจ้ะปะ เป็นไหมพอต้อมปะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ล้มล้มโอ้ยเป็น
เป็น
อันนี้พอต้อม
โอ้เห็นแล้ว
อืม อุ้ย
อุ้ย เป็นหนอน
หนอนทรายโบ
เป็นบอก
คนละตัวกันได้บ่ต้อมนะ
ก่อนที่จะเข้าเบ้าพี่น้อง ก่อนที่จะเข้าเบ้า จะเป็นหนอนแบบนี้ก่อน
เอาเอา แล้วมาจะใส่ตัวนี้
ไม่รู้สลุง มาถ่ายพี่น้องเบิ่งดู
เนี่ย
แกะพี่น้องเบิ่งดู
นี่ดิ
แกะดู
อะไรบ่ต้องเป็นเป็น
มาดินี่ เป็นอีกแล้วอีกตัวนึงแล้ว
อะไร อะไรตั้งใจมาหาเห็ดเลยจ้ะพี่น้อง
โอ้ นี่เป็น
นะ
แม่ เป็นเป็นเป็นเนาะ
พูดนะ
โอ้หลายตัวเนาะสลุง
มาแต่ใส่ มาเป็นไปในเพาะ
มีอีกเนี่ย
อันนี้ก็นี่เดี๋ยวอันนี้ก็แม่นดิบ่ตอมนี่ดิ นี่ดินี่ดิ
แม่นเลย เอาเขาเบา เขาโบ้เนาะ
อืม จะได้ไปเสียมาบ่ฮู้ได้ว่ามีเนาะ
จ้ะ น่าจะมีไหม
น่าจะเป็นบ้งอะไร
บ้งอีเลย
เชื่อบ่เพราะว่าบ่ดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก
จะไปหมดแล้วจะไปหมดแล้ว
<laughs> เอาไปให้น้องน้อยทอดบ่
เดี๋ยว เดี๋ยวมีโอกาสพี่น้อง มีโอกาสจะพากันพากันมาขุดเนาะสลุงเนาะ
จ้ะ
ไปหาเห็ดต่อ นี่เห็ดปาล์มพี่น้องเจอแล้ว ดอกสวยด้วย นี่อีกหนึ่งดอก ดอกสวย สาวลุงใช้มือ
ควบหนอน
ขุดควัดเนาะพี่น้อง ไม่คิดว่าจะเจอด้วง
ได้ทั้งด้วงเดี๋ยวจะพี่น้อง
ได้ทั้งด้วงทั้งเห็ด
ตอนแรกว่าสิเมื่อแล้ว ว่าไปหาเห็ดต่อฉันบ่ต้อมว่ะ
อย่างนี้เราต้องพาเสียมมาเนาะ
จ้ะ โอ้โหเลย
เอ้าดวงอะไรสลง
ด้วงนะ นี่เด้ เนี่ยเป็นนี่เลยบ่ต้อม
เป็นนะ
เนี่ยเป็น เดี๋ยวค่อยลุ้นกัน
มาลุ้นกันพี่น้อง
มาสิไปหาเห็ดเนาะ
เราจะไปหาเห็ดต่อ
คือสิบ่ได้ไปแล้วจ้ะพี่น้อง ดิ
นี่ดวงอีกแล้ว มีอีกไหม
ดิ
โอ้เป็นนางอีกแล้วพี่น้อง
หมดก็หลายขนาดเลย
โอ้นางอีกแล้ว
หลายตัวน่ะ
นางบอกโอ้นี่ก็เป็นนาง
นะ เดี๋ยวเด็กตัว เป็ดตัวโอ้อิ่มเข่าเลยบ่ต้อมเอ้ย ทอด
ดูนาง
กินกับข้าวแซ่บๆเลยจ้ะพี่น้อง
นางแปดตัวอันนี้หนอน หนอนทรายพี่น้อง
ด้วงด้วงพันทองด้วง <laughs> จ้ะ
ด้วงอะ
ด้วงทราย
ด้วงทราย
อันนี้ก็เข่าเบ้าเนี่ยเนี่ยมีสองตัวนะ
อืม อิ่มเลยเนี่ยเนาะ
ไป
นี่พี่น้อง ผลงานของเราเห็ดปาล์มก็ได้พี่น้อง ด้วงหรือหนอนทราย ได้หลายตัวอยู่พี่น้องอันนี้นาง กับตัวแก่ของเพื่อนแมงคามในตัวหนึ่งพี่น้อง เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์กดไลค์กดแชร์ ในช่องบ่าวต้อม ออนิวชาแนลด้วยนะครับผิดพลาดกันใดขออภัยพี่น้อง วันนี้บ่าวต้อมกับสาวลุงขอลาไปก่อนครับรอชมคลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ